สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม สามารถขอโชคแต่เช้าเลยค่ะ ที่หลักกิโลให้โชคนะคะ ที่หลักกิโลศาลตาจันตาเซยายมี ค่ะ วันนี้ป้าทิพย์ Channel ก็ อยู่ที่ศาลหลักกิโล ซึ่งศาลหลักกิโลนี้ นะคะตาจันตาเซยายมี เคยให้รางวัลถูกนะคะ ตั้งแต่รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าค่ะ วันนี้ก็มาขอโชค นะคะ อืม ค่ะ ปักตรงศาลนั่นหาดอกแล้วก็ปักนี่สิบหกดอกค่ะ ค่ะ <laughs> มามาแต่ใสเนาะค่ะเนาะ
มาแต่สนมครับ
มาแต่สนม
สิไปกรุงเทพจะขึ้นกรุงเทพ
สิไปกรุงเทพอ๋อค่ะ โอ้ป้ายทะเบียนรถคืองามแท้ <laughs> ค่ะ โอ้หกติเก้าเก้า โอ้เก้าขยันเว้ย อันนี้ เก้าหรือหกเนาะบัดนี้ มาอีกแล้วเก้าเก้า เก้าหกก็ได้ศูนย์ อ้าวเก้าเก้าหกเก้าเก้าศูนย์เนาะ เก้าเก้าศูนย์เก้าหกศูนย์ค่ะ มาจากกรุงเทพขนมมาขอโชค โอ้ยเบิ่งป้ายทะเบียนรถพี่น้องค่ะ ป้ายทะเบียนรถศูนย์ รถให้โชคด้วยนี่แหม่ <laughs> ป้ายทะเบียนรถค่ะ สองป้ายทะเบียนรถค่ะ ให้ศูนย์ อ่าสองหก แปดเก้า เอาวะเนาะเจ้าของนี่เนาะ <laughs> สองหกแปดเก้ากรุงเทพค่ะ วันนี้ค่ะ มาขอโชคที่หลักกิโลค่ะ <coughs> ค่ะ เอาโชคดีเด้อค่ะเด้อ ค่ะ อ่า สองหกแปดเก้า โชคโชคมันหมาน อ่า บรรยากาศตอนเช้าที่หลักกิโล อืม โอ้ฝนตกพี่น้อง โทษนะ ตกไตตกดีตกแรงตก <coughs> พรำพรำ คอยได้โศกได้หมานเด้อมาแต่เช้าปัน มาขอพร ตายาย ที่หลักกิโลค่ะ ขอพรตายาย ศาลตาจันตาเซยายมี โอ้ ตกจะมันตกได้ตกดีตัวละมัน ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะมาซอง หลักกิโล แต่เช้าเลยมาขอโชคขอลาภ มาขอพร <coughs> ก่อนเดินทางกลับกทมเนาะค่ะ ตาจันตาเซยายมีให้โชคเด้อค่ะ เพิ่นจับปิงปองเสี่ยงโชคนะคะ ได้เก้าหกศูนย์ เก้าเก้าศูนย์เนาะค่ะว่างหันค่ะ จับไปแล้วนะคะเนาะ ค่ะ อืม โอ้ฝนตกกำลัง ซาลงพี่น้อง ค่ะฝนตกว่างหันตก เผาๆแล้วก็ตกแรงน้ำหงเด้อพี่น้องค่ะ น้ำหงเบิ่งเด้อ น้ำหงน้ำขังเลยนี่ค่ะ ตกแห้งกำลังหยุดปะนี่ ค่ะ อันนี้ตาสุนทรไอ้ตาตาสุนทรยายบัวลอยเนาะเนาะ ศาล เปิดโชคเข้ามาครั้งแรกจุดห้าดอกค่ะ ที่มีจอมปลวกอยู่ติดถนนนะ จอมปลวกแล้วก็ศาลเล็ก ศาลตาสุนทรศาลยายบัวลอย นะคะ ข้างหน้าขอโชคขอลาภ แล้วก็มาจุดตรงนี้นะคะสิบ หกดอกนะคะ บอกกล่าว จุดสิบหกดอกบอกกล่าว อืม
มันป่วยก็ไปแกงแกงแกง
อืม อืมเสียงไก่ อืม อืม
เอา ให้มันเมาก่อนนะเนาะมันจังได้ไปเอวอ่อนแบบ มันออกพรรษาอะไรก็
ดูรอบๆหลักกิโลมันจะออกวนอยู่ในนี้แหละพี่น้องค่ะ เห็นไหม จะออกวนอยู่ในศาลนี่ตลอดล่ะ งวดที่แล้วก็เป็นไงหก หกสองจับไขว้กันในหลักกิโลนี่แหละพี่น้องค่ะ ออกศูนย์ศูนย์ก็ออกอยู่นี่ละ ค่ะ หกสองก็อยู่นี่แหละพี่น้องจับไขว้กันอยู่ใน ค่ะ วันนี้จากนี้หรอก ในหลักกิโลไม่หนี ไม่หนีเด้อพี่น้องบ่หนีจากหลักกิโลออกอยู่นี่ล่ะ ค่ะ ศาลตาจันตาเสียใหญ่มีทำศาลใหญ่ นะคะ มารวมกันอยู่ที่นี่เมื่อก่อนนี้ แรกๆก็หลักกิโลอยู่ที่ถนนนะคะถนนทางโน้นค่ะ อยู่ติดถนนลาดยางเลยค่ะ อยู่ในถนนลาดยางเลยตอนนี้ ก็ ให้โชคให้ลาภมาตลอดนะคะ อันนี้ก็เจ้าหน้าที่บอกว่ามันอันตรายนะคะรถจอดรถอะไรอยู่บนถนนอันตราย ซึ่งตาจันนี่เป็น อ่า ตาตาทวดของ อ่าเจ้าของที่นี้นะคะอาจารย์ยา แล้วก็ แม่บ้านอาจารย์ยาเป็นลูกหลานนะคะเจ้าของที่ เป็นลูกหลานตาจัน ตาเซียยายมีนี่ ก็เดินทางมาขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะมาเกิดอุบัติเหตุอยู่ตรงที่หลักกิโลติดถนนนะคะ นั่นแหละเกิดอุบัติเหตุก็ได้ เสียชีวิต <coughs> นะคะก็มาให้โชคต่อมาก็ได้ให้โชคให้ลาภ นะคะ คนที่สัญจรไปมาไปเข้าฝัน ค่ะ บอกหวยเขาตามเขาไปบอก โชคบอกลาภตามเขาไปนะคะ แล้วก็อาจารย์อะไรจำไม่ได้ค่ะ แล้วก็มา นี่แหละสิงอยู่ที่หลักกิโล อันนี้ก็ได้ย้ายหลักกิโลเข้ามาต่อมาเพราะว่ามันไม่ปลอดภัย นะคะ อืม ก็เลยย้ายเข้ามา ตั้งหลักกิโลอยู่ตั้งข้างในนะคะ เอานี่หลักกิโลตรงนี้แหละแต่ก่อนอยู่ข้างในนะคะนู้นเลยที่พักเข้าไป นะคะ อันนี้มันคนถูกมากนะคะ ทั่วสารทิศเลย จาก ทุกภาคเลยนะคะมา แก้บนถูกแล้วมามาบางคนก็ไปเข้าฝัน นะคะบางทีก็ตายายไปเข้าฝันไปบอก นะคะ บางคนก็ได้โชคได้มานะคะที่นี่ ถูกเยอะถูกเป็นหลักล้านก็มีหลายแสน หลั่งไหลกันเข้ามาโอ้โหดังสนั่นเลยค่ะ ตอนนี้คนถูกมากหลังจากงวดที่ออกหนึ่งหกกับหกศูนย์ห้า นะคะหลักกิโลที่อยู่ด้านนู้นข้างใน หลัง ด้านในนะคะ ก็ถูก ทุบ นะคะ ศาลก็ถูกทุบนะคะศาลเดิมนั่นเห็นไหมกระจกแตก ศาลเดิม นะคะ ช้างม้าวัวควายไก่ พวกสัตว์ต่างๆก็โดนคอหักบ้าง เขาขาดบ้าง เขาหัก แตก นะคะอันนั้นเป็นศาลเดิมนะคะนั่น ศาลเล็กนะ ด้านฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เป็น ศาลเล็กแต่นี้มาตั้งศาลใหญ่นะคะ ขึ้นใหม่ย้ายมาข้างหน้านี่ค่ะ ย้ายมาเลื่อนมาข้างหน้าอีก ตั้งศาลใหญ่ นะคะ ขึ้น แล้วก็มา ทำการเปิดบวงสรวง นะคะ เจ้าของที่ก็ได้ทำแล้วก็ มีนะคะ อาจารย์ที่มาทำพิธีเปิด คือปู่เทพนะคะปู่เทพห้วยทับทัน มาเปิดที่นี่แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามาทำบุญตักบาตร นะคะมาทำให้พิธีให้มันถูก นะคะ ที่นี่นั่นแหละค่ะ ย้ายมาเมื่อ วันที่เท่าไหร่สิบ สิบเท่าไหร่สิบสองกรกฎาคมหรือไงนี่แหละค่ะ ก็จำ ได้พอประมาณนะคะ มาอยู่ที่นี่แล้วก็ให้โชคให้ลาภตลอดนะคะ แล้ว เจ้าของที่ก็ได้ปลูกนะคะมีเงินจาก เอฟ ซี บ้างบริจาคเข้ามาช่วยปลูก นะคะสร้าง นะคะถมที่นครนี่ตรงนี้ ยังไม่ได้นั่นนะคะ เป็นพื้นดินแล้วก็มีหินคุกนิดๆหน่อยๆ ค่ะตอนนี้ก็ได้ลาดปูนแล้วนะคะพี่น้องช่วยนะคะคนที่ได้โชคได้ลาภก็ช่วยเข้ามานะคะได้บูรณะ ถมที่ถมทางนะคะเจ้าของที่เขาก็ ลงทุนเอง ถมนะคะต่อนะคะ หมดเงินไม่ใช่น้อยนะคะนะ มันต่ำนะคะมันต่ำนั่นเห็นไหมพื้นต่ำพื้นข้างล่าง ต่ำแล้วก็ถมขึ้นมา ถม นะคะไม่ใช่น้อยๆรถนะ ถมขึ้นมา ตอนนั้นศาลอยู่ ด้านใน อันนี้ก็ยกตรงนั้นก่อนนะ เออยกยกยกที่พัก ตรงนู้นด้านในทำห้องน้ำห้องน้ำก็โดนทุบเหมือนกันนะคะ ก็เอานั่นมาทำ ซ่อมแซมบูรณะขึ้นใหม่นะคะ สร้างเพิ่มอีกนะคะตอนแรกมีสองห้องก็สร้างเพิ่มอีกเป็นสามห้องทางด้านนู้น นะคะ ห้องน้ำ ด้านในค่ะ ก็ถมดินขึ้นอีกเรื่อยๆเพราะว่ามันต่ำนะคะเอาหินคุกมานะคะหินคุกมาใส่ นะคะหินคุกมาใส่ด้านในก็ลงดินอีกด้วย นะคะ นะคะ เจ้าของที่นะคะอาจารย์ยากำลัง <laughs> ฟังเสียง นะคะ สวดมนต์ทั้งไก่ค่ะ นี่บรรยากาศ นะคะ นี่คือ บรรยากาศรอบๆน่าอยู่นะคะอันนั้นก็เป็นถนนดำนะคะลาดยางนะคะถนนหลัก รถวิ่งรถทัวร์จากกรุงเทพมานะคะก็วิ่งผ่านตรงนี้แหละค่ะ จากสุรินทร์มานะคะจากกทมมาสุรินทร์มา ศรีขอรภูมิแล้วก็ไปรัตนบุรีก็วิ่งผ่านสายนี้นะคะ วิ่งผ่านสายนี้เลยค่ะ จากรัตนบุรีมา จะไปศรีขอรภูมิลงต่อสุรินทร์บางคนก็มาเส้นนี้นะคะ จากรัตนบุรี มาศรีขอรภูมิไปสุรินทร์ แล้วก็วิ่งผ่านเส้นนี้นะคะ ค่ะ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เห็นตายายอยู่ข้างในค่ะ ตายายอยู่ข้างในนะคะ ดูส่องดูเลขที่ศาลเก่านะคะ ศาลเก่า ตรงนั้นคือ รอยกระจกถูกทุบนะคะเห็นไหม กระจกถูกทุบ วัวควาย ก็โดนนั่นเขาหักไปข้างหนึ่งก็มีนะคะ นี่อันนี้ของเดิมที่เก็บมาอันนี้ มาเพิ่มเติมใหม่นะคะนี่ เพิ่มเติมใหม่ เอฟ ซี มาช่วย นะคะ มีช้าง ตอนแรกเอาช้างมานะคะปู่เทพ พาไปเลือกช้างที่อุทุมพรพิสัยนะคะร้านอะไรนะป้าทิพย์ไปอยู่ป้าทิพย์ Channel ไปเลือก ปู่เทพแล้วก็ทีม นะคะ YouTube ไปด้วย ก็ มาเลือกได้ช้าง สองเชือกนะคะคู่นี้มานะคะ ตอนก่อนจะเปิดทำพิธีบวงสรวง ตั้งศาลย้ายศาลใหม่มานะคะ ตั้งที่นี่ ค่ะ พอบวงสรวงแล้วก็ ก็ ก็ออกได้แนวทางถูกมาตลอดนะคะ ออก ที่หางประทัดบ้างนะคะ ที่จุดประทัดนะวันบวงสรวง ออกจับหางประทัดมาตลอดไอ้เลขประทัดนะคะ ไม่ใช่ เลขหางประทัดนะเลขที่จุดนะคะ ออกมาโอ้โหติดต่อกันหลายงวดนะคะ ค่ะ ติดต่อกันหลายงวด อาจารย์มาทำพิธี พวกอาจารย์ที่มาขอมาทำพิธีที่ศาลก็ได้เข้านะคะเข้า มา สนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ ทางท่าตูมนะคะก็ถูกรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้านะคะ ถูกกันมาเรื่อยๆนะคะทางอื่นก็ถูกเหมือนกันนะคะ มาขอโชคที่นี่นะคะที่หลักกิโลศาลตาจันตาเซยายมี ค่ะ ตาจันตาเซยายมีนะคะบางคนก็จะเรียกตาเซนะ ตาจันตาเซยายมี นะคะ ตรงนั้นก็ออกนะคะที่หลักเห็นไหมคะศูนย์ห้าหกออกที่ ไม้นะเห็นไหมคะ ที่ไม้นะตัวแดงๆเห็นไหมคะท่านผู้ชมคะ นั่น ศูนย์หกห้าออกตรงนั้นค่ะ เห็นไหมคะ ศูนย์ห้าหกค่ะศูนย์ห้าหก นั่นแหละ ค่ะ ค่ะ นะคะ ออกตรงนั้นนี่ ค่ะเอาท่านผู้ชม อยากได้ ไม่ใช่จะจะโชคลาภนะคะขอพรขอหน้าที่การงาน หรือขอสุขภาพนะคะ อยากได้สุขภาพคนเจ็บป่วยมีมาแล้วนะคะที่มาแก้บนนะคะด้วยหัวหมูผลไม้นะคะเขา ญาติพี่น้องพ่อป่วย ป่วยเดินไม่ได้นะคะไปรักษาที่โรงพยาบาล ก็กลับมานอนที่บ้านนะคะที่กรุงเทพ สมุทรสาคร นอนอยู่สามเดือนนะคะป่วยมานอนอยู่ที่บ้านสามเดือนก็เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ก็เลยบ่น นะคะ เห็นดูเนี่ยมีคนส่งข่าวบอกก็เลยบ่น นะคะบ่น บ่นอ่าตายาย <coughs> ที่ตาจันตาเซมี ที่หลักกิโลให้โชคเนี่ย บนนะคะบอกว่าถ้าหายนะคะขอให้พ่อนะป่วย ตอนแรกยังไม่อยากได้โชคขอให้สุขภาพ พ่อนะให้หายป่วย ให้เดินได้นะคะตอนแรกเดินไม่ได้ค่ะเดินไม่ได้เลยอยู่กับที่ ค่ะนอนป่วย แล้วก็มาบนบนหลังจากบนแล้วนะคะ ประหลาดแปลกประหลาด ทั้งๆ ทที่นอนอยู่สามเดือนเดินไม่ได้ อันนี้กลับ พอบนเสร็จปุ๊บ เดินลุกขึ้นมาได้นะคะ มาเดินนะคะ บอกว่าลูกสาวมาแก้บน เมื่อวานนี้บอกว่า พ่อเดินได้แข็งแรงมากสบายเลย เดินสบายเลยเดี๋ยวนี้ นะคะเขาดีใจมากก็เลยมามาแก้บน แก้บนแล้วขอโชคนะคะ ขอโชคก็ได้ นะคะ จุดธูปได้ เมื่อวานนี้แปดสองเจ็ดนะคะแปดสองเจ็ดเจ็ดซึ่งตรงกับเลขหลักกิโลตรงนี้ ค่ะมาดูกัน นี่ นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณรับในการรับชมค่ะ ค่ะ แปดสองเจ็ดจุดธูปนะคะ ขอโชค นะคะ ที่ หน้าศาลตาเซตาจันยายมีนะคะ เมื่อวานนี้ บนหัวหมูนะคะ ปักปักตรงหัวหมูเลย ได้แปดสองเจ็ดนะคะ ค่ะ อ่า แล้วมาขอโชคเมื่อเช้านี่มาจับ ปิงปองล้วงไหปิงปอง ได้เก้า เก้าศูนย์หรือเก้าหกศูนย์ค่ะ หกอาจจะหันหัวลงขึ้นก็ได้นะคะ จับ นะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะป้าทิพย์ Channel ฝากนะคะ ขอให้ใครท่านผู้ใดเข้ามาดูแล้วขอให้ได้โชคได้ลาภ ได้เงินได้ทองนะคะ เป็นเงินเป็นทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอคนละไลค์ละแชร์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ